ใช้ประโยชน์ได้ฟรี แล้วก็ในอนาคตอันใกล้นะที่ดินก็ไม่ได้อยู่เฉยนะครับก็รับทราบว่าความต้องการตรงนี้ ที่จะเผยแพร่ข้อมูลที่ดินนะครับให้ปรากฏนะครับแล้วก็ให้ผู้ใช้เนี่ย สามารถเรียกออนไลน์ได้นะครับในเร็วนี้ นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะเบรกนะครับก็ ผมจะเปิดวิดีโอทิ้งไว้แล้วกันนะครับ ก็คือเรื่องของ เราบอกวันนี้เรามา Smart and Mobile Technology นะครับยังมี Smart อื่นๆอีกนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่เกี่ยวกับการสื่อสารนะครับแต่ว่าเราก็มองว่าเป็นเทคโนโลยีในอนาคตแล้ว ไม่ทราบว่าทุกท่านเคยเห็นหรือยังก็คือเรื่องของ Smart Bird นะครับก็เป็นการ ความเข้าใจของมนุษย์ในการเลียนแบบธรรมชาตินะการประยุกต์ใช้ที่เรามองต่อไปก็คือตอนนี้เรามีการทำแผนที่ถ่ายจากภาคดาวเทียมจากเครื่องบินตอนนี้เรากำลังมีการถ่ายจากเครื่องบินเล็กนะครับแล้วก็อันนี้ก็ถือเป็นเทคโนโลยีของเครื่องบินเล็กหรือว่าอากาศยานนะครับที่ไม่มีคนขับนะครับขอปิดทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะครับก็คือเรื่องของ Smart Bird นะครับเดี๋ยวท่านว่างๆลองดูวิดีโอกันก็เป็นการเลียนแบบธรรมชาติความเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์นะครับที่เลียนแบบนกแล้วก็บินถ่ายรูปได้นะครับแล้วก็บิน ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นผลงานออกมาได้ไม่นานนี้นะครับที่ปรากฏกับสายตาชาวโลกนะครับ
พูดถึง ผู้พัฒนาโปรแกรมที่จะให้รันบน Android เนี่ย คุณจะรู้ว่า นะ ผลงานของคุณเนี่ยที่ออกมาแล้วเนี่ยเมื่อเอามันไป ติดตั้งบน Android Smartphone เนี่ยมันมีสิทธิ์ ไม่แพ้กับไอ้ที่ติดตั้งอยู่ก่อน นะฮะ แล้วก็ไม่ได้ถูกกีดกั้นอะไรนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมก็จะชี้ให้ดูว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ตอนที่ติดตั้งเนี่ย นะผู้เป็นเจ้าของนี่ก็จะเห็นว่า ซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะใช้บริการอะไรบ้าง นะถ้าดูแล้วเนี่ยมันจะ เรียกร้องมากเกินไปก็ตัดสินใจที่จะไม่ติดตั้งก็ได้ นะ แต่อันนี้ก็เคยมีเหมือนกันนะใช้โน่นใช้นี่แล้วมันแอบส่งอีเมลไปไหนก็ไม่รู้หรือใช้บริการทำให้เสียค่าบริการ โดยเปล่าประโยชน์โดยนะฮะเป็นไปได้ แล้วถ้าคุณสังเกตนะจะพบว่า ไอแอปพลิเคชันที่รันอยู่บนนั้นเนี่ยบางที พอมันจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ไปให้ตัวอื่นทำแทนนะฮะหรือแม้กระทั่งตอนติดตั้งเนี่ยมันก็บอกว่าต้องติดตั้งซอฟต์แวร์ ตัวนู้นเพิ่มอีกด้วยถึงจะทำงานได้มันจะเป็นอย่างนั้น นะก็หมายความว่าแอปที่เราทำขึ้นมาเนี่ย นะอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่จะต้องเอาไป ต่อเชื่อมต่อกับตัวอื่นที่มีอยู่แล้ว และบางทีต้องการอีกหนึ่งตัวที่มาจากทางอื่น นะสำหรับ ผู้ที่จะพัฒนาโปรแกรมจะรู้ว่าชุมชนของนักพัฒนานี่ใหญ่ นะ แล้วก็ มันเป็นเรื่องที่ทำอะไรที่ต้นตอเนี่ยมันเป็น Open Source นะแล้วก็มีการแชร์กันอย่างกว้างขวางนะ เวลาผมเจอปัญหาอะไรเจออยู่เป็นประจำก็ค้นหาก็จะเจอว่าแก้ปัญหายังไงนะ หรือจะไปโพสต์ถามเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะเจอได้คำตอบ นะตอนนี้เนี่ยทำซอฟต์แวร์ให้รันบน iOS หรือบน Android เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ ฮอตมากครับ ดูตรงนี้นิดนึงนะเป็นพื้นฐานว่า Google เขาคิดยังไง นะ Google เนี่ยถือว่าการให้บริการข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ Location นะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลหรือ Service เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็ไม่ได้อยู่เฉยก็จัดให้นะมีบริการมีอะไรให้เยอะนะ ตอนนี้ Google ก็ทำทั้ง ซอฟต์แวร์ทั้งบริการแถมยังไปซื้อ Motorola Mobile Section โอ้ตอนนี้น่าจะ แข็งแกร่งมากเพราะนั้นใครที่เป็นสาวก Google นี่ก็ผมว่ายังไม่หลงทางตอนนี้นะ เพราะนั้น สรุปว่า Android Platform นี่น่าสนใจที่เราจะทำซอฟต์แวร์นะที่เกี่ยวข้องกับสำรวจแผนที่นะ อย่างอื่นด้วยนะที่จริง นะแล้วก็เผยแพร่ออกไป แล้วคุณก็จะเข้าถึงทุกคนทุกสถานที่ทุกวันเวลา เนี่ยอย่างที่ผมพูดเนี่ยก็มาถึงตรงนี้ตรงที่ว่า นะ Google กำลังทำอะไรอยู่เราก็เกาะ ตามไปด้วย ทีนี้เมื่อจะพูดถึงอะไรที่มันเป็น Mapping เนี่ยผมขออนุญาตทบทวนนิดนึงเรื่อง ระบบพิกัด นะฮะ เวลาทำแผนที่เนี่ยมันต้องเริ่มต้นมาจากระบบที่มันเป็น global นะฮะ ไอ้ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยคือระบบพิกัดภูมิศาสตร์นะ latitude longitude เนี่ย ตัวเนี้ยเอาเข้าจริงเวลาเอามาใช้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยสะดวกนะถ้าเผื่อเอามาใช้บนในที่ที่แคบๆที่จำกัด นะเพราะนั้นก็จะมีระบบพิกัดแผนที่ นะระบบพิกัดแผนที่เนี่ยนึกภาพ นะว่ามันจะมีแกน x แกน y นะเอาละเราจะจับเอาแกน x ไปทางตะวันออกแกน y ไปทางทิศเหนือ นะครับ ที่จริงมันมีอีกตัวนึงก็คือตัวที่จะบอกความสูง นะซึ่งอันนี้ผมเขียนไว้สรุปนะแต่ว่าผมคงพูดลึกไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวดูรูปดีกว่า รูปนี้เราเห็นระบบพิกัดที่เป็น Cartesian นะระบบ นะ x y z เนี่ยระบบนี้คุณเอามาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันไม่ได้หรอก นะแต่ถ้าเป็น lat long เนี่ยโอเคอันนี้เรามี Greenwich Meridian นะตรงเนี้ย ลองจิจูดเป็นศูนย์นะ lambda เท่ากับศูนย์ นะและตัว lambda นี่วัดไปทางทิศตะวันออกนะเอาละเราวัดไป180ก็ถือว่า นะเป็นละติจูดทางตะวันออกนะ ถ้าเผื่อวัดไปทางตะวันตกก็เอาละไปอีก180นะมันก็ครบ ทุกทิศทางแล้วนะฮะในแนวนอนนะไม่ใช่ในแนวตะวันออกตะวันตก นะถ้าเป็น แนวเหนือใต้นะสมมติว่า เราพิจารณาที่เมริเดียนนี้ที่อยู่ที่จุด P เนี่ยที่เราสนใจเนี่ย นะเราอยู่ที่ซีกโลกเหนือนะวัดมุมขึ้นไปเนี่ยอันนี้คือค่า latitude นะ ถ้าเผื่อเป็นระบบ geodetic เนี่ยไอ้ทรงรีอ้างอิงที่ใช้เนี่ย นะมันทำให้แนวดิ่งที่ลากลงไปจากตำแหน่งจุด P ลงไปมันไม่เจอศูนย์กลาง นะอันนี้เป็นเรื่องของ การแผนที่แบบ high precision นะต้องคิดแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นเวลาคำนวณเนี่ยไอ้ตัว R ตัวนี้เนี่ยนะซึ่ง มันต้องลงไปถึงข้างล่างอีกนิดนึงนะนี่ผมวาดรูปผิดนะต้องลงไปถึง แกน Z นะ มันเป็นตัวที่เอาไว้คำนวณจุดข้างเคียงนะเพราะว่ามันพื้นผิวตรงนี้มันมีความโค้งทุกทิศทาง เมื่อพูดถึงแผนที่นะผมสรุปอย่างรวดเร็วเนี่ยแผนที่เนี่ย มันเป็นผลผลิตจากการฉายแผนที่นะมีขั้นตอนหลักๆเนี่ยนะโลกของเราเนี่ย นะซึ่งมันขรุขระเนี่ยต้องเอาอะไรที่มันเป็นทรงกลมหรือทรงรีเลือกเอาว่าจะเอาอย่างไหน นะเป็นตัวแทนนะแล้วย่อด้วยมาตราส่วนอาจจะเป็น1 ต่อ 50,000นะแล้วหลังจากนั้นก็ผ่านกระบวนการ ฉายแผนที่ที่เหมาะสมนะเพื่อให้ได้เส้นโครงแผนที่นะผมสรุปตรงนี้ว่า ได้เส้นโครงแผนที่ที่จะใช้ในการทำแผนที่นะเขียนรายละเอียดลงไปบนนั้นนะแล้วก็ได้ระบบพิกัดแผนที่ด้วยนะมีแกน x แกน y หรือแกน easting northing นะ แล้วก็การฉายแผนที่ในความเป็นจริงเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างมี factor อะไรหลายอย่างที่ประกอบกันเพื่อจะให้ได้เส้นโครงแผนที่ที่มัน optimal ที่มันเหมาะสม นะในแง่มุมต่างๆนะซึ่งเดี๋ยวผมจะพูด บ้างนะอย่างเช่น เรารู้ว่ามันมีความเพี้ยน ซึ่งเขาก็แยกเป็นเรื่องๆได้ว่ามุมเพี้ยนหรือว่าเนื้อที่เพี้ยนระยะทาง หรือทิศทาง นะ คนที่เขาจะเลือกให้เราเนี่ยนะก็เป็นนักวิชาชีพ เฉพาะเขา ทำหน้าที่เขาไปแล้วนะเพราะนั้นเราก็จะมีแผนที่ที่ ที่เราใช้กันอยู่ในแต่ละประเทศ นะ ในความเป็นจริงเนี่ยอาจจะมีอะไรที่แทรกแซงทำให้ เราพบว่าของที่เราต้องการเนี่ยอาจจะดีกว่านั้นก็มีเพราะอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะเขาไม่ได้บังคับว่าไอ้ที่ทำให้แล้วเนี่ยจะต้องใช้ตามนั้น อย่างเวลานี้ นะประเทศไทยเราใช้ UTM นะฮะเป็นแผนที่ มาตรฐานนะเป็นระบบพิกัดกริดนะระบบพิกัดแผนที่มาตรฐาน นะเมื่อก่อนโน้นเนี่ยอ้างอิงกับพื้นหลักฐานอินเดียน 1975 ก่อนโน้นก็ 1957 54 หรือไงเนี่ย นะปัจจุบันเนี่ยเราอ้างอิงกับพื้นหลักฐาน WGS 84 นะซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่ GPS นะคืออะไรที่เราใช้ GPS แล้วได้พิกัดมาเนี่ย มันอ้างอิงกับตัวนั้นเราใช้ตัวเดียวกัน นะซึ่งก็ทำให้อะไรต่ออะไร ราบรื่น กลมกลืนกันดีขึ้น พูดถึง UTM สักนิดหนึ่งนะฮะเป็น นะอเมริกาทำให้เป็นผู้ คิดแล้วก็ทำให้เรา ที่จริงเขาทำให้กับ สมาชิก ที่ใช้ที่เป็น ทั่วโลกใช้เหมือนกัน นะแล้วก็เวลาเขาคุยกันในเรื่อง ในทางทหารเนี่ยจะได้ง่ายหน่อย แต่ว่าในทางพลเรือนเนี่ยเราก็พบว่ามันมีข้อเสียเยอะเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังใช้อย่างนี้ไปก่อน ที่แบ่งเป็น60โซนเนี่ย นะโซนที่1เนี่ยมันอยู่ ที่นี้นะโซน31เนี่ยอยู่อังกฤษ นะของเรานี่โซน47 48นะประเทศเราในส่วนใหญ่ อยู่ในโซน47พูดถึงโซนที่31เนี่ยนะคือเราเอาลองจิจูด0องศามาไว้ตรงกลางเนี่ยนะแล้วก็ ทาง ตะวันตกตะวันออกนะไปข้างละ3องศา นะทิศเหนือเนี่ยไป84ทิศใต้ไป80นะ เรา project โดยวิธี นะ transverse Mercator นะ แล้วก็สิ่งที่ได้เนี่ยนะอยู่บนระนาบนะก็ถือว่าเป็นระนาบแผนที่นะตั้งแกน x นะเรียกว่า easting แกน y เรียกว่า northing นะเราจะได้ค่าพิกัด นะที่อ้างอิงกับค่า e ค่า n เนี่ยนะแล้วก็ใช้ โดย ถือว่าใช้ ตำแหน่งที่อยู่บนนี้เนี่ยถ้าโปรเจกต์ขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าอยู่บนระนาบนะคำนวณโดย plane geometry นะเลขาคณิตบนระนาบนะซึ่งก็ไม่ยาก นะของเราเนี่ยโซนที่ 47 อยู่ที่องไอ CM Central Meridian อยู่ที่ 99 องศานะเดี๋ยวมีรูปนึง ใช่ ตรงนี้นะโซน 47 Central Meridian อยู่ที่ 99 องศาตะวันออก แล้วก็ที่เหลือนิดหน่อยอยู่ในโซน 48 เอาละ ถ้าพูดถึงระบบพิกัด UTM นะไอแกน เหนือแกนตะวันออกเนี่ย นะจุด origin เนี่ยมันจะถูกผลักไปอยู่ทางตะวันตกนะโดยทำให้ตรงนี้เนี่ย นะมีค่า easting หรือค่าทางตะวันออกเป็น 500,000 เมตร และค่า northing เป็น0นะครับตรงนี้นะสำหรับประเทศที่อยู่ทางซีกโลกเหนือ นะถ้าเผื่ออยู่ทางซีกโลกใต้เนี่ยมันก็จะต่างกันนิดนึง ตรงที่ว่าจุด origin ตรงนี้จะถูกดึงลงมาข้างล่างในแนวดิ่งในแนวตะวันแนวใต้ทิศใต้ลงมาถึงตรงโน้น นะตรงนี้เนี่ยค่า northing จะเป็น10 ล้าน นะ แต่ว่าเราอันนี้เราไม่ต้องไปสนใจ นะประเทศอเมริกานี่มีหลายโซนนะของเขานี่กว้าง อันนี้เป็นตัวเลขที่ ทราบไว้เพื่อประดับความรู้ก็ดีนะฮะ พูดถึง scale factor เนี่ยที่มันไม่เป็นหนึ่งเนี่ยก็หมายความว่า ระยะบนแผนที่มันจะสั้นกว่าระยะจริง บนดิน นะฮะ แล้วก็มันก็จะมีที่มันยาวกว่าระยะจริง แต่อันนี้น่ากลัวนะเพราะว่าไอ้ตรงขอบขอบโซนเนี่ยมันเห็นตัวเลข ทศนิยม ลำดับที่3เนี่ยเรารู้เลยเนี่ยมัน1 ต่อ 1,000ตรงนี้นะถ้าเผื่ออยู่ที่เส้นศูนย์สูตรเนี่ย ถ้าเผื่ออยู่ที่ latitude สัก10 องศาเนี่ยมันก็ยังแถวนี้แหละก็หมายความว่า ของจริงเนี่ยมันจะตรงนั้นนะ ของจริงเนี่ยมันสั้นกว่า ไม่ใช่ของจริงเนี่ยมัน สั้นกว่าที่อยู่ บนแผนที่1 ต่อ 1,000นะ1 กิโลเมตรก็คือ1 เมตรละ นะเพราะนั้นเวลาคุณใช้พิกัด UTM มาคำนวณตัวเลขเนี่ย ต้องคำนวณเรื่องพวกนี้เป็นด้วยจะได้ ทำให้ถูก การคำนวณเกี่ยวกับ UTM เนี่ยพื้นฐานก็คือการแปลงพิกัดจาก ภูมิศาสตร์ไปเป็น Northing Easting นะแปลงไปแปลงกลับนะแต่ว่าแค่นั้นไม่พอนะคุณจะต้องรู้จักการคำนวณตำแหน่งข้างเคียง นะซึ่ง ผมก็มีตัวอย่างให้มีสูตรให้ด้วย แถมมีเครื่องมือให้ด้วยนะซึ่งเราจะต้องรู้จักการคำนวณตัวเลข ที่ประกอบอีก 2-3 ตัว นะ scale factor convergence of meridian แล้วก็ mean radius of curvature พวกนี้นะฮะ ไปเร็วขึ้นนิดหนึ่ง ยกตัวอย่างนะ ถ้าคุณ มีตำแหน่งนี้นะจะได้โดยวิธีไหนก็แล้วแต่ นะถ้ามันเป็น lat long คุณ convert มาเป็น easting northing ได้นี่จุดนี้นะ ถ้าสมมุติว่าคุณรู้ grid azimuth หรือ grid bearing คือมุม T เล็กเนี่ย ถ้าคุณรู้ระยะทางเอาละถ้าเป็นระยะทางบนแผนที่ โอ้มันก็คำนวณได้เลยนะก็คือคำนวณว่า DE นะ DE ก็คือ DS คูณ sin ของมุม T คือตัวเนี้ย นะบวกเข้าไปมันก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ coordinate ของจุดนี้ก็ง่ายนิดเดียว นะ แต่ขอโทษทีไอตัว T ตัวนี้เนี่ยคุณวัดไม่ได้ นะแล้วก็ระยะที่คุณวัดบนพื้นดินมันก็ไม่ใช่ DS นะนั่นคือสิ่งที่เป็นปัญหานะครับ เพราะนั้นผมย้อนถอยหลังกลับมานิดนึง นะไอตัว scale factor ตัว convergence of meridian นะจะเป็นตัวที่ ช่วยให้คำนวณ นะคือระยะที่คุณคำนวณได้หรือมุมที่คำนวณได้จะได้แก้ให้มาเป็นตัว T เป็นตัว DS นะครับ อันนี้ก็จะมีเรื่องของการเอาละเนี่ยอย่างผมเขียนให้ดูนะ ถ้าเรามี K เนี่ยนะ ระยะในสนามที่เราวัดได้เป็น ds นะมันจะเท่ากับ ds ใหญ่หารด้วย k นี่นะฮะ ส่วนมุมที่เราวัดได้ถ้าเป็นมุมสมมติใช้เข็มทิศวัดอ่ะมันได้ตัว A นะถ้าคุณมีตัว C เนี่ย A ลบ C มันก็เป็นตัว T นะเดี๋ยวคุณก็มาคำนวณส่วนนี้ได้ นะถ้าเผื่อเป็นการคำนวณสมมติว่าคุณบอกว่าไปทางตะวันออกสัก1พิลิปดาหรือ2พิลิปดา ไปทางเหนือ ในทำนองเดียวกันนะก็จะมีวิธีคำนวณนะซึ่งอาศัยรูปนี้ นะ ก็ ไม่ต้องมาคิดว่าเป็นไงนะเพราะมีสูตรให้แล้ว นะแล้วสูตรนี้ก็เอาไป implement ใน โทรศัพท์มือถือที่ผมทำ นะเพราะนั้นก็จะช่วยได้คำนวณได้ โดยใช้มือรูดไปรูดมาคำนวณได้ UTM Cal ที่แจกให้ใช้เนี่ยนะ ที่จริงมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการสอน แล้วก็พัฒนาขึ้นเพื่อที่จะทำอะไรที่มันใหญ่กว่านั้น นะครับแต่ตอนนี้เราดูว่ามันเผยแพร่ให้ลองเอาไปใช้งานได้ แล้วก็ ถ้ามี feedback กลับมาก็เยี่ยมเลยครับจะได้ทำให้มันดีขึ้น นะที่เรากำลังทำอยู่ในที่ภาควิชาวิศวกรรมสำรวจเนี่ยมันมีเรื่อง Geospatial Web Service นะ GIS นี่แน่นอนอยู่แล้วนะแล้วก็เรื่อง Web Mapping เนี่ยเป็นเรื่องที่สอนกันอยู่ นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ สนับสนุนงานสอน เดี๋ยวจะเข้าเรื่องการใช้ซอฟต์แวร์นะฮะแล้วก็เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวต้องขอให้อาจารย์ไพศาลช่วย นะ ประโยชน์ของมันเนี่ยที่ผมสรุปไว้ตรงนี้นะแปลงพิกัดนะ แล้วก็ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยรับสัญญาณ GPS ได้นี่ก็หาตำแหน่งโดย รับสัญญาณแล้วก็ประมวลผลกันตรงนั้นนะ ถ้าเดินไปหรือว่าขับรถไปขี่จักรยานไปเนี่ยคุณก็เก็บเส้นทางได้ นะ ถ้าคุณอยู่ที่บ้านเนี่ย คุณก็อาจจะเปิดแผนที่ Google Map แล้วก็ลากเส้น ก็ได้นะฮะ ก็เรียกว่า Digitize อยู่บนจอเล็กๆนั่นเลย นะ มันใช้เป็นเครื่องมือเก็บข้อมูลได้นะข้อมูลที่คุณเก็บนะไม่ว่าคุณจะ convert ข้อมูลหรือว่าเก็บ track หรือว่า digitize เนี่ยเก็บอยู่ใน Database ได้ เก็บแล้วเอามาดูได้ ดูบนแผนที่พลอตบนแผนที่ หรือ